สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บอืมเคนนะครับ
ไอซ์ค่ะ
ครับ อยู่กับเราสองคนอีกแล้วนอกจากแล้ววันนี้จะโชว์
ใช่แล้ว
skill ด้านการทำอาหาร
อืม
อืมเป็นน้ำพริกปลาทูนะครับที่ทำให้ไอซ์กินมาตั้งแต่ สองร้อย ปีที่แล้ว
โอ้โห
อืมวันนี้ก็จะมา
ทำอีกมาโชว์
ทำให้ดูว่าทำแบบ โชว์แบบสดๆเลย
ว่าทำยังไง
ว่าทำเป็นจริงๆไม่ได้โม้โอเคอันดับแรกนี่เห็นไหมใส่กระเทียมสดที่ปอกแล้วนะครับกับหอมแดงกระเทียมสดกับหอมแดงนี่พริกชี้ฟ้าที่เอาไปคั่วมาจนส่งกลิ่นหอมแบบนี้
โอเค นอนไว้ตรงนี้นะ อืม
อืมเห็นไหมขั้นตอนต่อไปตำตำตำ
เดี๋ยวนะกระเด็นเต็มเลยพี่เคน
อย่าพูดสิ
อันนี้คือปลาทูที่เราย่างเอาไว้แล้วเรียบร้อย
ปลาทูเนี่ยเขาเอาไปนึ่งเอาหมดเลยไหม
เอาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พอแล้วพอแล้ว
ชอบแบบโปรตีนสูงไงอือหืออันนี้ถึงเรียกว่าน้ำพริกปลาทูจริงๆปลาทูมันเยอะ
ยอดบอกเลย
พริกยังเป็นพริกพริกยังเป็นพริกอยู่เลย
เออ
บอกแล้วว่าให้ละเอียดละเอียด
ไม่คืออันเนี้ยคลิปมันสั้นเวลาไม่พอพี่ก็ต้องทำให้ให้คนพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวก็ไปยกอันที่ทีมงานเตรียมให้ออกมาเลย
อ่าโอเคค่ะค่ะ
ตาดา เสร็จละ
ขอชิมได้ไหมอยากชิมอ่ะ ก็คือจริงๆแล้วมันคือปลาทูน้ำพริกอ่ะ
เป็นไง
อร่อยนะปลาทูอ่ะ
อ่ะ แน่นอนอ๋อ
เข้าห้องน้ำแน่นอน
อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงๆอืมถ้ามันถูกโขลกมากเกินไปเนี่ยมันจะเสียเสียคุณค่าทางอาหารครับ
ไม่น่าเชื่อ โชว์ไหม ไม่ว่าอร่อยนะ
ที่ตำแรงๆเมื่อกี้คือตำโดนพริกไหมคะ
โดนนิ้วโอเคอร่อยไหมคะดีแหละเอาอีกคำนะ
อืม อืม อืม
อ๋อพี่พี่พี่ชอบกินพี่ชอบกินแครอทพี่ชอบกินแครอท
อืม อืม
ให้ดูด้วยส่งให้กล้องดูด้วย
ขอน้ำแก้ว อืม อืม
อืม
อร่อยมากอืมโดนน้ำตาลปี๊บที่ยังไม่ได้โดนทุบหวานเจี๊ยบเลย คือเมื่อกี้ทุบไม่โดนทุบไม่โดนหวานเป็นก้อนเลยอยู่ในปากเลยเนี่ยตอนเนี้ย แจ็คพอตมาก
ใครที่ work from home อยู่บ้านนะคะ สามารถทำตาม นี่เลยสูตรน้ำพริกคุณของคุณธชา
ใช่ ง่ายมากเลย
ใช่
ทำให้เป็นก็ทำได้เนี่ยก็ออกมาแบบเนี้ย
จริงเหรอ นะ
ทำได้
จริงๆกินได้นะอร่อยด้วยใช
ขนาดทำให้เป็นก็ยังอร่อยอยู่เห็นไหม่มันเป็นอาหารที่ทำทำง่ายครับก็จะได้ใช้เวลาอยู่กับใช่ไหมครอบครัวแล้วก็ทำอาหารกินกันเองปลอดภัย
ใช่ ดูละครทำอาหารแล้วก็มาดูละครเราอ่า
อืม อื ม บ๊ายบาย